มีปืนไว้ทำอะไร มีคนคิดสโลแกนแบบคมคายสำหรับประดับเส้นทางของชีวิต มีเนื้อความสั้นๆว่า เดินขึ้นศาลยังดีกว่าถูกหามขึ้นเมรุ ทั้งโดนใจผู้คนมากมาย เพราะอย่างแรกมีลมหายใจ อย่างหลังคือการรอเผา หลังจากสิ้นลมหายใจและพิธีกรรมต่างๆ จบสิ้นลง เป็นประโยคท้าทายระบบผสมการประชดประชันกระบวนการขั้นตอนต่างๆ ในกระบวนการยุติธรรม ท่านยังจำข่าวลุงวิศวกรใช้อาวุธยิงโจม สี่ เป็นผีเฝ้าถนนไม่ห่างจากตลาดอ่างศิลา หลังจากการปะทะคารมเรื่องการจอดรถส่งผลให้หนึ่งโจเสียชีวิต ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนตามศาลชั้นต้นให้จำคุกลุงวิศวะ สิบ ปี ปรับคดีอาวุธ สองพัน จ่ายสินไหมทดแทนอีก สามแสนสี่หมื่น บาท สวัสดีครับ พบกับผมพันจ่าอากาศเอกนิตินัยเจริญในพูดดีพูดเด่นเน้นสาระสำหรับท่านใดที่เพิ่งกดเข้ามารับชมก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขณะที่สังคมถกเถียงกันเรื่องใครผิดใครถูก ความควรไม่ควรในการใช้อาวุธปืนนั้นประเด็นสำคัญน่าจะต้องถกกันในเรื่องแนวคิดทัศนะของสังคมกรณีมีอาวุธปืน การนำพาอาวุธปืนและการใช้อาวุธปืนเพื่อระงับเหตุร้ายป้องกันชีวิตและอันตรายต่อทรัพย์สิน ข้อมูลจากหลากหลายอาชีพทั้งทหารตำรวจทนายความคนทั่วไป ถ้าเราเจอแบบลุงวิศวะจะทำอย่างไร เกือบทุกคำตอบนั่นคือเป็นผมผมยิงแน่เพื่อป้องกันชีวิตตัวเองและครอบครัว น่าจะมีคำถามถึงนิยามของเหตุต้องใช้อาวุธปืนเทียบกับสภาพสังคมซึ่งเต็มไปด้วยความเสี่ยงของชีวิตต่ออันตรายจากสารพัดของพฤติกรรมและดูว่าข้อห้ามเรื่องปืนนั้นล้าสมัยเกินไปหรือไม่ เป็นการจำกัดสิทธิและความสามารถของคนมีอาวุธปืนหรือไม่ ปัจจุบันการได้รับอนุญาตให้มีอาวุธปืนก็ยากเย็น ราคาปืนก็เรียกได้ว่าแพงกว่าในประเทศผู้ผลิตอย่างน้อยสองเท่าละครับ ทั้งนี้เพราะมีโควต้าสำหรับการนำเข้านอกเหนือจากภาษีต่างๆ ทำให้ปืนก๊อกขายในร้านที่สหรัฐอเมริการาคา ห้าร้อย ดอลลาร์ มาเป็นราคาเกือบแสนบาทในเมืองไทย อัตราการตายจากการฆ่ากันในเมืองไทยแต่ละปีก็มีมาก เพราะปืนเถื่อนเรียกได้ว่าหาซื้อกันง่ายแสนง่าย เมื่อซื้ออาวุธปืนมาแล้ว การจะได้ใบอนุญาตพกพาปืนนั้น เรียกได้ว่ายากมากเหลือเกิน ทำให้เจตนารมณ์ของกฎหมายคือ ยอมให้ประชาชนมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองได้ เอาไว้ในบ้านเท่านั้น เพราะการพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ โดยไม่มีเหตุอันควร ย่อมมีโทษทางอาญา และนั่นเป็นเพียงปืนที่มีใบอนุญาตเท่านั้น แต่ถ้าเป็นปืนเถื่อนหรืออาวุธสงคราม โทษเรียกได้ว่าหนักมาก บางประเทศห้ามประชาชนมีปืนเลยทีเดียว มีโทษถึงประหารชีวิต ดังเช่นประเทศสิงคโปร์และมาเลเซีย แต่ประเทศไม่มีอาชญากรรมชุกชุม มีระบบคุ้มครองที่เรียกได้ว่าปลอดภัยแก่ประชาชนในขั้นดีมาก คำถามที่ได้ยินแสนบ่อยคือ มีปืนแล้วเอาไว้ในบ้าน จะมีเอาไว้ทำไม จะใช้ได้เฉพาะมีคนมาหาเรื่อง บุกรุกโจรเข้าบ้าน หรือเหตุอื่น ถ้าใช้ปืนยิงป้องกันตัวเกินกว่าเหตุ ทำให้ผู้ร้ายผู้กระทำความผิด เสียชีวิต คนยิงมีโทษทางอาญา หนักหรือเบานั้นขึ้นอยู่กับพยานและหลักฐาน และคำถามที่ว่าประชาชนไม่มีสิทธิ์มากเพียงพอในการปกป้องตนเองจากภัย เช่น กฎหมายห้ามมีไว้ในครอบครอง เสื้อเกราะกันกระสุน เท่ากับว่าชาวบ้านห้ามมีเสื้อเกราะไว้สวมป้องกันตัว ถ้ามีโจรผู้ร้ายหรือฝ่ายตรงข้าม ต้องการใช้อาวุธปืนยิงให้ตาย แม้จะไม่แอนอกรับให้ผู้ร้ายฆ่าง่ายๆก็ตาม ทุกวันนี้อันตรายสำหรับคนในสังคมเมืองมีสารพัดสารเพ ออกจากบ้านไปทำงานไม่แน่ใจว่าจะปลอดภัยหรือไม่ อาชญากรรมจากปัญหาเศรษฐกิจ ยาเสพติด การมุ่งร้ายประสงค์ต่อทรัพย์เป็นเรื่องธรรมดา แต่คนตายด้วยปืนยังมีน้อยกว่าคนทำให้ตายด้วยอุบัติเหตุนะครับ เมื่อมีปืนห้ามพกพาปืนออกบ้านไปในที่ทางสาธารณะ ถ้าจะมีข้อยกเว้นต้องเอาหลักฐานความจำเป็นไปอธิบายต่อเจ้าหน้าที่ จะหวังให้ตำรวจยอมปล่อยง่ายๆนั้นย่อมเป็นไปได้ยาก ต้องถูกนำตัวสู่อัยการและศาลเพื่อพิจารณาถึงเหตุผลและความจำเป็นกันเลยทีเดียว เหตุอันควรคืออะไร นักกฎหมายและเจ้าหน้าที่เคยอธิบายยกกรณีต่างๆ รวมทั้งคำพิพากษาของศาลฎีกามาประกอบ โดยส่วนใหญ่นั้นใช้ดุลพินิจเป็นตัวตัดสินขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ พฤติกรรมของผู้เกี่ยวข้อง ความรุนแรงในการนำอาวุธปืนมาใช้ระงับเหตุนั้นๆ มีนายตำรวจท่านหนึ่งกล่าวว่าถ้านำเงินสักหนึ่งแสนบาทไปฝากธนาคารหรือทำธุรกรรมก็มีเหตุผลเพียงพอในการพกพาอาวุธปืนไปป้องกันตัว แต่มีนายตำรวจอีกท่านหนึ่งอาจจะมองว่าไม่เข้าข่ายก็ได้จึงเกิดคำถามว่ามีปืนไว้ทำไมถ้าพกพาไปไหนไม่ได้ ใครเป็นผู้พิจารณาว่าเหตุอันควรอยู่ตรงไหนสำหรับการพกพาอาวุธปืนเข้าไปในเมืองชุมชนที่สาธารณะ ถ้าพกพาไปแล้วแต่ไม่มีเหตุจำเป็นต้องใช้ก็ไม่เกิดเรื่องอะไรเมื่อไม่มีใครรู้เว้นแต่ว่าถูกค้นโดยตำรวจที่ตั้งด่านตรวจต้องถูกจับกุมดำเนินคดีหรือมีประวัติอาชญากรรมอื่น ถ้าต้องขับรถไปต่างจังหวัดแต่เอาปืนไว้ที่บ้านเมื่อมีเหตุร้ายเช่นคนร้ายดักใช้ก้อนหินปารถ โรยตะปูเรือใบ ดักปล้นหรือเหตุอื่นปืนที่เก็บไว้ที่บ้านยังสู้สากกระเบือในรถไม่ได้นะครับ จะหวังให้เจ้าหน้าที่มาช่วยให้รอดตายจากเหตุร้ายได้ทันท่วงทีนั้นเป็นไปได้ยากเรียกได้ว่ามองโลกสวยเกินไป ท้ายที่สุดนี้ผมต้องขอเรียนให้ทราบว่ามิได้มีเจตนาทำให้เกิดภาพลบต่อเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนและมิได้สนับสนุนให้มีการพกพาอาวุธปืนแต่อย่างใดแต่เป็นการสะท้อนอีกมุมหนึ่งของคนบางกลุ่มเท่านั้น